สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น map ล้างแต่เอาผักก็คือ Dead Rails สำหรับคนที่ดูไลฟ์สดของกบลี่เหล่าเมื่อวานนะครับ ยินดีด้วย เมื่อวานเขาแจก Robux นะครับ คนที่ได้ยินดีด้วย ใจเย็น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 
อย่าลืมกดซับด้วยอย่าลืมกดติดตาม
ใจเย็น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 
โดนหลอกแล้ว
ลองพูดได้ปะพูดได้ปะสุดมาก
จีโดบีจีโด
อ้าวมาดินดินดินนุ่นหายไปไหนอะ <coughs> มันดินดินดินนุ่นอยู่ไหนนี่ไงนี่ไง มันดินดินดินนุ่นมาดินดินดินนุ่น
เราใช้เนี่ยเราใช้อาชีพวัวตัวผู้
อ่ะฮะ เพราะเราเป็นหมาดินดินดินนุ่นมาดินดินดินนุ่น
วัวตัวผู้
เราเป็นหมาดินดินดินนุ่นหมาดินดินดินนุ่น
อยากได้อาชีพใหม่คืออาชีพนม
อ่ะอาชีพหนุ่มนะ อาชีพหนุ่มนะเหรอ
อยากได้อาชีพขาย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
จะจันเลยโอ้
เออบีอาร์วีอาร์โล Escape to Mexico ระหว่างร้านเราไปหยิบนมนะรอ <coughs> ป้าป้า พ่อครับ ฮะกินได้ไหมอะ ดื่มได้ไหม ฮะ ดื่มได้ไหม ไม่อยากเอง ฮะ แป๊บนึงนะสิกมาก เบงเบงเบง วันนี้ใครเปิดเทอมบ้างบอกหนึ่งนะคะใครยังไม่เปิดเทอมบอกสอง
ว่าจะอนาคตจะเป็นคนดังแน่นอน
ใครอยากเป็นยูทูบเบอร์บ้างครับบอกสามนะ
ถูกบอกสาว พูดว่าอยากเป็นมัน เราเอาม้าเก็บไว้ในตัวนะ
จะเก็บใบแดงไว้1 200
ใครตกทองอ่ะ จะขายก็เอาไปสิ
เราไม่เอาอ่ะ
ใครดีไม่เคยได้นะ
แล้วเราจะเอา ถ้าจะซื้ออะไรเราไม่รู้จะซื้ออะไร
อันนี้ โทรมาครับ แล้วแต่เราซื้อ bandage เราซื้อ bandage เอาไปชุบ
เราซื้อปืน
ซื้อปืนเอางี้ไอ้ ไม่ใช่ดิแม่ซื้อปืนกับ bandage โอเคไหมซื้อกระสุนแค่หนึ่งพอนะ
โอเค
ตามสูตรของระยะค่ะ
เราไม่ได้ขับ
อันนี้โคตรแรงอ่ะเวลากดชาร์จน่าจะประมาณ60 damage เลยอ่ะ มันชาร์จได้นะแม่
ฮะ
อาวุธชาร์จได้
โอ้ เฮ้ยเจ๋ง
มันตีเร็วขึ้นด้วยนะดูดิตีเร็วป่ะดูดิ
โอ้อย่างเร็ว เราซื้อ bandage เกียร์นะเราซื้อ bandage เกียร์
ของใครอันนี้ของใครของใคร
ฮะ ไหน
ใคร
บอดู
ของไอคิวแต่ไอคิวไม่อยากใช้ มันเมียอะไรเมียจะไม่มีอาวุธที่ดี
ฮะ
ไม่เอาใช่ไหมงั้นเราเอาไป เอาทิ้งมาเลยนะ
โอ้ยก็ได้ก็ได้เอาก็ได้ หนูถ่ายอยู่
โอ้ยไม่เอาคืนมา
หนูถ่าย
คืนมา
อย่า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 ใจเย็นใจเย็นอย่ามาอย่าอย่าอย่านะอย่านะ
เอาคืนก่อน
เอาอะไรคืนนี่หรอ
มากอดเอาอันนั้นนั่นแหละ
เราซื้อ bandage
เอาไม่เอาเหรอมี่
ฮะเอาอะไร
มาเอาดิ
เฮ้ยแป๊บโอ้ยเราจะซื้อ bandage
เอ้ยอย่าเพิ่งเอา
ใจเย็น
เอาไปเลยเอาไปเลยเดี๋ยวเราให้เอาไป
ไปแล้วไปแล้วไปอยู่แล้วไปอยู่แล้ว
เอาไปเลย ไปเลย
น่ารำคาญมากเลย ทำเด็กบ้าเลย
เอาไหมเอาไหมไม่เอาใช่ไหม
เออไม่เอาไปเลย
ชี้เลยนะ
เออ
ปาปุ๊บเสียของไปเลยนะ
เอามามาเดี๋ยวเดี๋ยว
ของหายก็ออกได้นะ
อะไรอะไรเอามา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 นี่เอามาเดี๋ยวเราจิ้มเองเอามาเดี๋ยวเราจิ้มเองเอา เอามา
โคตร
นี่จะตบดูยิงเลยนะ
ชีวิตของฉัน ไม่เอาอ่ะ
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยอี เฮ้ยเติมน้ำมันน้อยจังเลย
ไม่ใช่ หลุดมันจะหลุดมันจะหลุด
เฮ้ยหยุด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 ไอคิวหยุดรถ
หยุดรถ
หยุดหยุดหยุด หยุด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  ไอคิวไม่รู้เรื่อง
และ ลากมาทำไมเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวตบเลย
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่านี่ไง
เพราะว่า IQ เป็นอะไรไม่รู้พูดมาก แล้วก็ไม่ฟังสักคำเลยเหมือนไปฟั
เพราะว่าไม่เอา ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาเอางี้ทำ challenge ไม่ต้องใส่หยุดหยุดห้ามใส่
งคนอื่นพูดมาก
challenge ห้ามใส่เพื่อ ให้พูดหน้า challenge ห้ามใส่เอาไปเผา
โอ้โห เอาเลยเหรอ <laughs> นี่เราไม่ได้เล่นโหมด hard นะโหมด hard ยากกว่านี้อีก เอ้ยอย่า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 ใจเย็นใจเย็นเอาอะไร
เป็นอันดือ
เฮ้ยช่วยด้วยเราขึ้นมาได้
ไม่จำเป็นอีกแล้วใช่ไหม ไม่ใช่เอาไปศพซอมบี้แทนดีกว่า
เออใช่ใช่ใช่ดีกว่าดีกว่าเลยใช้ส่งซอมบี้ดีกว่า
เอาดีกว่าดีกว่า
เออดีดีดีกว่าดิ
เยี่ยมดี
เอาไม่ เอาไม่ถ้าเรามี Robux นะเรา
ไอ้เรื่องม้าเรียกหมูเรียกม้าติดเรื่องม้าอย่างนั้น
อุ้ยทำไมตายอ่ะทำไมมันตายโดนอะไรมา
เลือดเพิ่ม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 เลือด เพิ่มเลือด
เพิ่มไงเพิ่มไง เพิ่มเงี้ยบิงลิงบิง
เอาเก็บเอาเก็บเอามาเก็บไว้เก็บมา เดี๋ยวเล่น
เฮ้ยทำไมมามันหล่นอ่ะ เฮ้ยเราด้วยเราด้วยไม่รอเลย
Let's go.
เฮ้ยโจรโจรโจรใจเย็น เลิฟหยุดรถก่อนเลิฟเลิฟหยุดหยุดหยุดรถก่อนหยุดรถก่อน
เอาเลือดแล้ว
หยุดหยุด bro please หยุดรถ
หยุดแล้วหยุดแล้ว
เฮ้ยเราตกเราตกเฮ้ยเราตกเราตก
ยังไม่มีไฟอ่ะใครก็ต้องช่วยส่องด้วย
เรามี
พอไม่มีมีดนะลำบากเลยอ่ะ
เราแล้ว โอ้
พอเราไม่ได้เป็นเรารู้สึกว่า
เราไปหยิบ Skibidi Toilet ก่อน โบช่วยตีหน่อยโบช่วยตีหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
ทำไมโยนให้อ่ะ
ต้องรีบอยู่
ต้องเลือก ต้องเลือกด้วย แม่ไม่ค่อยช่วยส่องไฟอ่ะแม่มายืนตรงนี้แล้วส่องไฟไปด้านหลัง ส่องไฟไปด้านหลัง
ว่านี่ไงด้านหลัง
ทุบหัว
<laughs>
ทุบหัวแตกเลย
การใกล้จะ100%แล้วเติมให้มัน100%
คุณตาจะดับ มันไม่น่ากลัวเพราะมันชาร์จได้ว่า
นี่ไงมา
เฮ้ยส่องไฟหน่อย
เอาเผาซอมบี้ทำไม
ส่องไฟไปด้านล่างอะ
เผาซอมบี้ทำไม
เอาแล้วคนลงไปข้างล่างคนลงข้างล่างจอบอจอบอจอบอ
โอเค
จอบอไหมฮะจอบอไหม
เอาไม่กี้ไอคิวเผาซอมบี้อ่ะ
เอาไอคิวอ่ะ
อะไร
ไอคิวเผาซอมบี้ไป
ทางหลังจอมบี้ เอาคาร์บอนมาแปะกันได้
รู้ไหมน่ะ รู้ไหมเนี่ยว่าซอมบี้มันคุ้มเนี่ยฮะรู้ไหมน่ะฮะฮะ
โอ้โคตรคุ้มอ่ะคุ้มกว่าเติมน้ำมันอีกอ่ะ
เออ เอาม้ามาติดแทนเลยแล้วกัน ม้ามาติดแทน
ไอคิวไม่ได้นะติดไม่ได้เคยแล้วตาย
อ๋อ แล้วดูดิอะไรตัวซอมบี้ จากไหน อู้
โอ้ยจ้าโอ้ยมี
อะไรไม่ได้ทำอะไรเลย
ตันเผาคาร์บอนเสียเงินเลย โอ้
เกี่ยวเราอะ
เกี่ยวโคตร
คิวครับไอคิวครับไอคิวครับอะ
เกี่ยวที่สุดในปัตตภี
โอ้โหแล้วเอาไปช่วยส่องไฟนะ
แม่ก็จะตายแล้วก็จะไม่ชุบให้ มาแล้ว
หนึ่งใจ
มาแล้ว
<laughs> อะไรเลย
มาแล้ว
โอ้โหโอ้โห
หัวแตก ตีมันดิ
เอาคนคุยตีมันดูเนี่ย
หยอด
ได้ม้าแล้ว
เก็บนะ
ม้าสีขาวเป็นม้าของไอคิวม้าสีขาวของไอคิว เลือดน้อย
รู้ทำไม
เอาเลือดเติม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 เลือดค่ะ
เติม
เลือดมันหยุดด้วย
อ่าไหนอะ
เติมเลือด
มันมีเลือดตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
มันอัปเดตใหม่แล้วไม่รู้เรื่องเลย
แม้กระทั่งแมปนั้นยังเพิ่งจะอัปเดตไปเมื่อวานอะ แมปอะไรนะ แมป หาไม่ได้บอกว่าอะไรวะ
อ้าว
อ๋อแมปอะไร
เอามีด มีบ้าน
ยอยา
อะไร
แม่หูฝา
มีดอะไร หูฝาดเป็นอย่าง
ไม่ใช่เราไม่พูดว่ามา
มันเลย
เลิฟไม่ใช่ว่า
เราบอกว่าแมปหนัง
ไม่ได้ยินเราพูดว่าปะแม่เราบอกว่าเราพูดว่าเราไม่ได้พูด
ไม่
เออ
ไปอยู่กับเพื่อนเลย
ตี
เฮ้ย
อะไร
ลูกไม่ได้พูด เงียบๆเลย
ตีแค่สองทีก็ตาย
จริงจริงแค่สองทีก็ตายแล้วชาร์จอ่ะ
นั่นแหละ ถ้าช้าก็ตีสองทีตาย
ตีสองทีก็ตายแล้วซอมบี้อ่ะโคตรง่าย เอาเก็บทำไมอ่ะ
โคตรเจ๋งเลย
ตอนกดลากไม่ได้มันเป็นปัตตะเพียน
มันเป็นบึ้มบึ้มบัตรนักเรียน
เราบอกว่ามันชอบเสียงเอ็กโคไปมา
มันเป็นบึ้มบัตรนักเรียน
บลืบลืบ
ถ่านเอาไปทำอะไรอะเอาไปใส่เลยไหม
ซอมบี้
ฝนตกฝนตก
เอาทำไม
ตกไหมล่ะ เห็นมันตกอยู่นิดนึงอ่ะ
แล้วตก
แล้วเราใส่ถ่านเลยนะ
ใส่ข้าวหมูแม่ไม่ใส่เลย
อือหือ
ใครจะไปขุดทานไปขุด
เรา
แม่เดินทางธรรมดาไปแล้วกันเดี๋ยวเราเดินทางขี่ม้า
โอเค
อยากขี่ม้ามากกว่าไอคิวอยากว่า
โอ้จีทีเดียวได้ละ ไป ไปกัน
จะไม่ไป
เอา
เห็น
เราอยาก
ไอ้บึ้มบึ้มบัตรนักเรียน
บ
เราอยาก
ปะตะปิ่ม
ขี่ม้าไปกับเราไหมเราจะขี่ม้าเดินทางเองแบบไม่นั่งรถไฟ
ไปขี่ม้าได้ไงมันมีม้าตัวเดียว
แบบไม่ อะไร
ฮะ
ม้ามีม้าของไอคิว นี่แหละก็ขับรถไฟไปแล้วค่ะ
อ๋อ
เราขี่ม้ากับคิวไป
โอเคเราขี่ละไปบายไปละ
ไปไหม
ขี่เลยแล้วกัน
โอเค
อย่าอย่า รอด้วยห้ามเกิน ก็อย่าขับลงรถไฟเดี๋ยวชน
เฮ้ยเรามองไม่เห็นน่ะ
เราไม่ได้อยู่ใกล้รถไฟขับมาเลย
โอเค
มันบอกให้หยุดก็หยุดนะ
โอเค
ถ้ามันไกลเกินไป หยุดหยุดหยุด
เราหยุดแล้วหยุดแล้วเนี่ยแหละเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้เราหยุดแล้ว
ได้เลย
ถ้าเราต้องขับช้าๆหน่อยเราต้องกดเฉยๆจอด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 แล้วจอดแล้ว
จอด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 
อาจจะขับแบบช้า
จะชนแล้วจะชนแล้ว
ๆเขาขับตรงรางรถไฟเพื่ออะไรอ่ะ
จอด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 เดี๋ยวมันชนแล้วจะชน
โอ๊ย
ขับไปละ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยปะ
หยุดก่อนเออไปไปไป
ขับเลยขับเลย ขับเลย รอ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 จอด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 
จอดแล้วเนี่ยจอดแล้ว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 
ให้ดูเหมือนมีแก๊งคาวบอยอ่ะไปดูใกล้
ใช่เหรอ ทุกคนน้ำมันหมดบุโด คนน้ำมันหมดน้ำมันเราหมดอะ น้ำมัน
ขึ้นรถแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
มาแล้ว
อะไรอะ
มาแล้ว
เข้ามาเข้าบอลโอ้ย
มาแล้ว
เฮ้ยรอรอรอก่อนรอก่อน
เข้าไปแอบข้างในก่อน
ๆนี่ลูก แค่เป็นการแก้แค้น
เกิดมันมีซอมบี้เลย
เลยมันอันตราย
อู้ย แต่อันตราย
ปลอดภัย
ปลอดภัยตรงไหนไอคิวอยู่ตรงไหนอะ
ไอคิวอยู่ตรงที่มันมีนะ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
โอ้ย
จัดการมันไปก่อน
โอ้ยจะตายแล้วอุ้ยคุณผมเข้าไปในดีกว่า จะตายแล้วมัน
เดี๋ยวค่อยชุบมันมาแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวแอบก่อนรอเช้าก่อนมันอันตรายมาก
ดูเลือดเราก่อนดิ
กี่โมงแล้ว
1 โมงแล้ว
ตี 2เอง อุ้ยเราจะตายแล้ว
ระวังนะตาย
ไม่งั้นเราเสียพ่อพันแผลแน่ โอ้ย โอ้ย ปะโถ อ้าวเอาเฮ้ย ตัวเราบินมาได้ไง
กี่ โมงแล้ว
เออชุบเราก่อน
4 โมงโง่เราจะตาย
4 โมงเย็นเอง
อย่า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 
ไม่ได้ดันไม่ได้ดันไม่ได้ดัน
อย่า
อะไร เราไม่ได้ดัน อะไรของเรา เราไม่มีเพราะมันแพ้
โอ้มีเราจับตัวเราแล้วแล้วติดเดี๋ยวนี้
โอ้ย
เดี๋ยวมันกระเด็น
ติดแล้ว
ไปเอาไปเล่นในกระเป๋าแล้ว โอ้มีด ใช้เปรนเนี่ย ด้านลงอ่ะ
ขอเอาม้าสีเทานะ
เดี๋ยวเอาไอคิวก่อนเอาไอคิวไปด้วยก่อน
เราไม่ให้ไม่ให้ม้าเรา
อะไรอะไรอะไรเอาไอคิวก่อนเอาไอคิวก่อน
ไม่ให้เลยม้าเราม้าเทาอ่ะ
เฮ้ยขึ้นไม่ได้
มองม้าดำนะม้าอีกามันจับเป็ด
<laughs>
เอาแบนเดดอ่ะ
เออ ทำกลับว่าไอคิวทำเราก่อนทำกลับ
อะไรทำตอนไหน
ทำตอนเล่นกับเป็นหนึ่งไงคิดไม่ได้หรือไง คิดสิ ไม่คิดล่ะ โอคิดบอลลูนอ่ะ เฮ้ยกล่องเราอยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่
เอาศพไอคิวไม่ได้
มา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 เฮ้ยทำอะไรเฮ้ยเดี๋ยวมันบิน มาเดี๋ยวเราช่วยเองโอ้ยไอคิวใจเย็น
ขับรถมาเลยแล้วจับไปอยู่ไม่ต้องกลัวขับรถมาเลย
โอเค
ไม่โคบ้า
ชนเลย
ดิมดิมบัตตะเปีย เอ้ยได้ยินกันไหมเนี่ย ดิมดิม
จอจอไอคิว
จอดจอดแล้ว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 
มีใครได้ยินไหม
ได้ยินทำไม
ศพไอคิว
ทำไอคิวหายไปไหนอ่ะ โอ้ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฟื้นฟูเร็วฟื้นฟูเร็วเร็ว ขับรถเลยรีบขับรถ
ขับเลยขับเลยดิขับเลยดิขับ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 เลย เฮ้ยเราด้ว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 ย เออค่ะไอคิวไปตรงนั้นแหละไม่ต้องไปไหน ขับไว้ขับไว้ ขับไว้เลยไม่ต้องให้ไอคิวไปไหนเลยไม่ต้องให้ไอคิวไปไหน ไม่ต้องให้ไอคิวไปไหนเลย ไอคิวออกมาได้ ไปเลยไปเลย
สมบัติ ของไอคิวมันอยู่นั่น
อยู่สวรรค์
ลืมอยู่ตรงนู้นน่ะไปเอา
ไอ้คิวรอรอรอ ไปเลยขับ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 เลย
ไม่เอาช่วยชิว
โอเค ทำไมม้าลอยนะ
ขอถามหน่อยทำไมหัวเราะไอคิวกันจังเยอะจังเลย
ว่าไอ้
เจ๊น่ะมาช่วยด้วย
ฮะ
ช่วยด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเราเป็น
ฮะเป็นไรเลิฟทำไมตายอ่ะ
แต่เพราะแจ็คมันแอบยิงจากระยะดาวอังคาร
ไหนอ่ะไหนแจ็คเป็นข่าววอ
ข้างหลังอ่ะ
ก็นึกว่าตรง
ก็ลา
ไม่ เฮ้ยใจเย็น เราไม่ช่วยเลยนะอยู่เฉยๆไม่ใช่เราไม่ช่วย
เร็วไอ้คิวจะมาแล้ว
เฮ้ย ชิโนเมนะนะชิโนมาชิโนมา เดสลาลาลา เดสลาลาลา
ปืนแล้วยิงเลย
เอามาไปดิเลย เออ
เดี๋ยวอยู่
เอาเอ้ยหมดแล้วหล่น
โคตรยิงคิว
ไอคิวไอคิวเรามี monkey silver อะ
ไปทำไม
คืออะไร แกะไข่เลเจนดารี่อะ
โอ้ใครใคร ว่าใคร
สายโลฟ้าขาย
หยุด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 
ไม่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวไปด้วยจอยจ้า สายโลฟ้าขาย
เอาไอคิว
ก็สายโลฟ้า
พูดไปแล้วนี่นะ
มาได้ไงล่ะ
นี่มีของ เป็นเช้า
เฮ้ยใครโอ้ย
เลย
นี่ตรงนี้ตรงนี้
มาสดร้อนๆเลยไอคิวมาแบบสดๆร้อนๆเลย
เวฟ จะดีจริงจะดีจะดี
ทำอะไร เฮ้ยไปช่วยเราเลย
เจ๊
บอช่วยเลย
ไข่เลเจนดารี่
เฮ้ยมีชุดเกราะ
มีอะไร ขอของ
คิว
นอน
รีบไปเลยไลนิ่งโคตรดี
ใครถามใครถาม
ตึกมันมี
ใครถามใครถาม
กระดาษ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 
จิมปันซีนีปานานีนี่จิมปันซีนีปานานี
ใครถามใครถามใครถาม ใครถามมีด
ใครก็ไปแล้วใครถามเป็นเกย์เราไม่ได้ถาม
ดาวคารไง
เออใช่ใช่ นี่ซอมบี้ซอมบี้
เฮ้ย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  เฮ้ยแจ็คมันแอบยิงอ่ะ
ทำไมตายแก
ว้ายแจ็คยิงอ่ะว้ายว้ายแจ็คยิง
เอามันเราไม่มีผ้าพันแผล
ในกระเป๋าเรามีเอ้ยไก่ที่ไหนมันร้องอ่ะ
ไก่อยู่บ้านไอคิวมั้ง ไหนไม่เห็นมีเลย
หมดแล้วมั้ง เอาเราไปเก็บแบบเก็บของในตัวเราไปก่อน ทำตัวมี แต่เราไว้บนหลังคานะ จะได้ดูจะได้ช่วยดู เฮ้ยแม่
อะไร
หลังคาคือกระดิ่งเรา
อ้าวเรามองไม่เห็นเรามองไม่เห็นไงเอาช่างมันออกเกมเถอะ ออกเกมกันเถอะกดออกเกมกัน เราอยากเล่นแมปใหม่อ่ะที่เราไม่เคยเล่นแบบชิคเก้นจ็อกกี้อ่ะ
จ็อกกี้ปีกไก่
เออใช่ใช่ใช่เล่นนะ <laughs>
โอ้ เรากระเด็นไปดาวอังคาร
มาออกเกมแล้ว พอเริ่มบินไปดาวอังคาร บิงเบ้งเบ้ง อ่ะใครเป็นเบ่งเบ่งเบ้ง มั่ง เบ่งเบ่งเบ้ง เริ่มลองพูดอะไรหน่อยได้ปะ พูดอะไรก็ได้ดังๆ
ตามใจน้องหน่อยน้อง
อืมอืมอืม อืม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  Oh, would you like to have some fun now? Come on. เบ้งเบ้งเบ้ง ใครเป็นเบ่งเบ่งเบ้ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ